กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชากล่าวหาไทยทำลายมรดกโลก ส่วนประชาชนกัมพูชาเสียชีวิตแล้ว1รายจากการที่ทหารกัมพูชาตั้งฐานยิงปืนที่บ้านของประชาชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยปัดข้อกล่าวหาว่าเขาไม่ดูแลประชาชน ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเริ่มต้นเรื่องแรกเลยนะฮะทางกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาได้ออกมาประณามการกระทำของกองทัพของประเทศไทยครับว่าทำไมประเทศไทยต้องทำร้ายมรดกโลกด้วยปราสาทเขาพระวิหารน่ะเป็นมรดกโลกนะฝั่งไทยน่ะทำการละเมิดโดยมีการทำลายโบราณสถานของกัมพูชาเรื่องราวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแอดต้องบอกก่อนว่าเวลาทหารไทยของเราเข้าไปหลบในโบราณสถานนะฮะทหารกัมพูชาก็ยิงใส่เหมือนกันครับปราสาทตาเมือนธมนี้ได้รับความเสียหายปราสาทตาควายก็เช่นกันแต่พอทหารไทยนะครับยิงทหารกัมพูชาที่หลบอยู่ในปราสาทเขาพระวิหารทางฝั่งกัมพูชาก็ทำมาเป็นประนามไทยนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงหรือหน่วยงานใดๆของกัมพูชาก็ประนามไทยทั้งนั้นนะครับตัดมาที่ประเด็นเรื่องของความเดือดร้อนของชาวกัมพูชาครับตอนนี้ทางฝั่งของกัมพูชามีการรายงานว่าประชาชนของกัมพูชานั้นเสียชีวิตแล้ว1รายและบาดเจ็บอีก5รายหลังจากกองทัพไทยนั้นเปิดฉากโจมตีที่บริเวณจังหวัดอุดรมีชัยโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยนะฮะได้กล่าวเอาไว้ว่าขอให้ประชาชนเนี่ยอพยพนะมีประชาชนกว่า 2,500 ครัวเรือนเนี่ยได้อพยพไปยังที่ปลอดภัยแล้วแต่สื่อที่ออกไปดูชาวกัมพูชานะฮะได้ถ่ายภาพเก็บมาปรากฏว่าประชาชนนั้นอพยพกันเองครับไม่มีเจ้าหน้าที่ของภาครัฐแม้แต่คนเดียวเข้าไปดูแลเอาใจใส่ประชาชนต้องหลบหนีอาวุธปืนของชาวไทยด้วยความกระเสือกกระสนและวุ่นวายเนื่องจากทหารกัมพูชาใช้ประชาชนกัมพูชาเป็นโล่อาวุธด้วยการที่ไปตั้งฐานยิงอยู่ในบ้านและพื้นที่ของประชาชนนะครับทหารไทยของเรานี่พยายามอย่างมากนะฮะที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปตั้งฐานอยู่ในบริเวณบ้านของประชาชนเพราะมันจะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนรุนแรงซึ่งตอนนี้ประชาชนทั้งสองฝ่ายก็ได้รับความเดือดร้อนทั้งคู่เลยนะครับแต่ฝั่งไทยของเราเนี่ยไม่ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะตรงกันข้ามเลยนะฮะฝั่งเราเนี่ยจะสูญเสียทางภาคประชาชนแต่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะสูญเสียที่ทหารมากกว่าโดยข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับหลังจาก F-16 ของเราขึ้นบินทิ้งระเบิดใส่ทหารกัมพูชาเนี่ยมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้วกว่า 20 นายและบาดเจ็บอีกกว่า 200 นายซึ่งแน่นอนว่าหลายๆชาติก็ออกข่าวประนามทางฝั่งกัมพูชานะครับว่าเป็นฝ่ายยิงใส่ไทยก่อนแม้กัมพูชาจะปฏิเสธว่าตัวเองนั้นไม่ใช่เป็นคนยิงก่อนแต่ไทยเรามีหลักฐานครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมวัดจุดความร้อนและเห็นได้ชัดเลยว่า จุดความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นเกิดในแนวฝั่งของกัมพูชา แต่ก็แน่นอนละครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีหลักฐานแต่เขาก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งอยู่ดี โดยนางมาลีเจียโสตานะฮะโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ได้ออกมากล่าวหาฝั่งไทยของเรานะครับว่าฝั่งไทยเนี่ยเป็นฝ่ายโจมตีกัมพูชาก่อน ที่สำคัญยังมีการยิงไปที่โบราณสถานของกัมพูชาอีกกัมพูชานั้นเพียงแค่ปกป้องตนเองเท่านั้น ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำลายฝั่งไทยหรือประชาชนไทยเลย โดยนางมาลีเนี่ยยังได้กล่าวต่อไปนะฮะว่ากัมพูชานั้นเตรียมจะยื่นเรื่องนี้เข้าไปสู่การประชุมระหว่างประเทศ เพื่อให้เห็นความโหดร้ายและความไร้มนุษยธรรมของกองทัพไทยนะฮะแม่ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะหลังจากที่สื่อของกัมพูชารายงานนี้ออกไปนะครับโหชาวกัมพูชาต่างก็พากันมา แสดงความคิดเห็นไม่พอใจกองทัพฝั่งไทยของเราเป็นจำนวนมากครับ โดยส่วนใหญ่ก็ติดแฮชแท็กนะฮะบอกว่าไทยเป็นคนยิงก่อนไทยเป็นคนเริ่มสงครามนะไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษากัมพูชา ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นโอ้เต็มไปหมดแล้วฮะที่เขาจะแฮชแท็กกล่าวหาฝั่งไทยของเรา ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้าง โดยแอดจะข้ามความคิดเห็นที่เป็นแฮชแท็กทั้งหมดไปนะฮะคุณผู้ชม ทีนี้ไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าเราต้องยุติสงครามครั้งนี้ และจัดการกับกบฏอย่างฮุนเซน หลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นที่ฮุนเซนนั่นแหละเพราะเขาควบคุมทหารทั้งหมดประชาชนกัมพูชาไม่ควรตกเป็นเหยื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ควรจะยึดอำนาจฮุนเซนซาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากองทัพของกัมพูชาเสียสละเลือดเนื้อและทรัพยากรต่างๆ เพื่อปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างมากเลยทางทหารกัมพูชาเนี่ยพยายามจะควบคุมพื้นที่โดยเฉพาะวัดของเรา แต่กลับโดนไทยต่อต้าน พวกเขาเนี่ยควบคุมวัดของเราเอาไว้คอยดูนะ วัดพวกนี้จะเป็นหลุมฝังศพของทหารไทย พวกเขาน่ะพยายามมากเลยอยากได้เขาพระวิหารของเรา และพื้นที่ปราสาทรวมถึงพื้นที่ขัดแย้ง เราจะต้องช่วยกันประท้วงและยื่นเรื่องนี้ไปที่ศาลโลก กัมพูชาของเราจะต้องได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโปรดใช้กลยุทธ์ที่ลึกล้ำกว่านี้เพื่อตอบโต้และควบคุมสถานที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเราจะต้องมีรูปถ่ายและเอกสารเพียงพอเพื่อที่จะฟ้องไปยังศาลระหว่างประเทศ ตอนนี้เราต้องเก็บรวบรวมหลักฐานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าคุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าทางการของเราจะทำอย่างไร ตอนนี้ในพื้นที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดว่าบาดเจ็บและเสียชีวิตกี่คน เราจะต้องแจ้งเรื่องนี้ให้โลกรู้ จะได้ไม่มีใครคิดว่าเราเป็นคนทำและเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นเหยื่อ ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าองค์กรระหว่างประเทศและองค์กรนานาชาติ รวมถึง ASEAN ดูเหมือนจะเป็นห่วงกัมพูชาของเรานะ จากนี้ไปพวกเขาคงจะรักพวกเรามากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายเริ่มสงครามทำให้พวกเราต้องอพยพคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจากการแถลงข่าวที่ผ่านมากองทัพของไทยนะพยายามที่จะบิดเบือนข่าวสร้างข่าวว่าดินแดนกัมพูชาของเราไปบุกละเมิดเขาการกระทำเนี่ยฝั่งไทยกระทำผิดอย่างรุนแรงและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหลักมนุษยธรรมทุกอย่างอย่างรุนแรงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันหวังว่า ICJ จะสนใจคำร้องของกัมพูชานะเพราะคำร้องเหล่านี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของกัมพูชาที่รักสงบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมเราจะต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องของความสงบอยู่เรื่อยเลยวันนี้ทำไมพวกเสียมันถึงชอบข่มเหงเราอยู่เรื่อยเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า ASEAN และเหล่านานาชาติกำลังจัดการเรื่องนี้อยู่ขอให้ประชาชนของเราทั้งหลายอดทนนะอดทนแรงกดดันจากพวกเสียมพวกผู้รุกรานให้ได้พวกเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้กัมพูชาของเราน่ะต้องอดข้าวอดน้ำพวกเขายิงเราคงไม่มีใครอดทนเก่งเท่าชาวกัมพูชาของเราแล้วชาวโลกรู้ดีว่าเราเป็นคนรักสงบหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าช่วยไม่ได้พวกเสียมน่ะมันเป็นพันธมิตรกับพวกอิสราเอลพวกมันน่ะต้องการโจมตีเราทำเหมือนเราเป็นปาเลสไตน์พวกเขาเป็นเหมือนรัสเซียที่คอยโจมตียูเครนแม่เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าชาว ASEAN ทั้งหลายโดยเฉพาะชาวมาเลเซียนะเป็นห่วงกัมพูชาของเรามากรู้ไหมพวกเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรของเราอดทนมาหลายสิบปีแต่มาถึงวันนี้ทำไมมันมีแต่ความผิดหวังมีแต่ความร้อนใจท่านผู้นำของเราทำอะไรอยู่เขาเอาเงินของชาวเขมรของเราไปไว้ไหนทำไมเขาไม่ล้อมรั้วปิดวัดเขมรของเราล่ะเราจะต้องอดทนอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทั้งสองฝ่ายกรุณาหยุดยิงเดี๋ยวนี้เชื่อฉันเถอะทั้งสองฝ่ายจับมือกันไป ICJ ดีกว่านะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าประเทศไทยเล่น F-16 ซึ่งมี cluster bomb ที่โหดร้ายมากๆทิ้งระเบิดลงใส่พวกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า ASEAN ไม่เคยเห็นประโยชน์อะไรเกี่ยวกับความทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสองประเทศเลยทำไมพวกเขาไม่เข้ามาแทรกแซงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรของเราอดทนมันนานมากแต่ประเทศไทยน่ะเขาแข็งแกร่งกว่าเขมรของเราถูกบังคับให้ได้สู้เหมือนหมาจนตรอกกองทัพเขมรของเราน่ะดิ้นรนอย่างมากเพื่อที่จะต่อสู้กับพวกไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประเทศไทยน่ะมีผู้ปกครองเป็นผู้หญิงซึ่งไม่มีอำนาจอะไรเลยตอนนี้คนที่ควบคุมการต่อสู้คือผบ.ทบ.และผู้บัญชาการแม่ทัพภาคต่างๆซึ่งกัมพูชาของเราต้องต่อสู้กับคนพวกนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายุบมันไปใส่กองทัพบ้าพวกนี้จังหวัดด้วยมันเสียเงินภาษีประชาชนเปล่าๆพวกมันน่ะมีแต่อยากกินเงินอย่างเดียวไม่แม้แต่กระทั่งรูปแบบเงินตา เอาบอกว่าเราไปก๊อปปี้เงินของเขาอีกต่างหากนะฮะไอ้เงินเรียวที่มีค่า1 ต่อ 100กับไทยเนี่ยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเสียมมันไม่เคยคิดเกรงใจใครเลยจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า ฉันต้องยอมรับว่าประเทศที่เรียกว่าตัวเองเป็นบอสของ ASEAN นี่มันช่างอ่อนแอจริงๆทำอะไรกัมพูชาเราก็ไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าผู้ที่บุกก็คือไทยและพวกเขายิงกัมพูชาก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าชาว ASEAN ของเราควรประณามไทยเพื่อช่วยเหลือกัมพูชาคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเขมรของเรารักสงบแต่ฝั่งไทยต่างหากที่ไม่ยอมไปขึ้นศาลโลกแล้วก็มายิงเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายเริ่มสงครามก่อนกัมพูชาของเราเป็นผู้สูญเสียและปกป้องตัวเองเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ารัฐบาลสั่งกองทัพไม่ได้เราจะมีทูตทหารเอาไว้เพื่อเอาไร คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าประเทศไทยข่มเหงกัมพูชาแบบนี้เราจะอดทนไปอีกนานเท่าไหร่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโจรบุกมาชาวกัมพูชาก็ต้องอพยพไทยยังไม่ได้บุกเลยนะฮะเราแค่ป้องกันชายแดนของเราเท่านั้นเองนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าปัญหาสงครามระหว่างกัมพูชาและประเทศไทยมันทำให้คนเขมรของเราหัวร้อนมากเลยตอนนี้ทางฝั่งไทยนะหัวเราะเยาะเขมรของเราทั้งที่คนไทยนะต้องอาศัยแรงงานเขมรแต่แรงงานเขมรนะต้องลำบากอย่างมากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วรัฐบาลเขมรของเราเรียกให้แรงงานกลับประเทศมาตั้งนานแล้วแต่พวกเขาน่ะก็ยังคงอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ปล่อยให้คนไทยล้อเลียนคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าขอกุศลของบรรพบุรุษเขมรของเราช่วยปกป้องลุงลุงน้าน้าพี่พี่น้องน้องของกองทัพเขมรของเราที่ต่อสู้ในแนวหน้าและพวกที่อยู่ในชายแดนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตอนนี้พวกเสียมน่ะมันบุกทำลายเขมรของเราจนพังราบหมดแล้ว ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวข่าวคราวของทางฝั่งกัมพูชานะครับที่พยายามบิดเบือนข่าวใส่ร้ายฝั่งไทยของเรานะฮะแม้ไทยจะมีหลักฐานแน่นหนาแค่ไหนในการตอบโต้กัมพูชาแต่ฝั่งโน้นก็ยังเป็นผู้ร้ายเสียงแข็งที่หาทางลงไม่ได้แม้ประชาคมโลกชาวโลกสื่อส่วนใหญ่ที่แอดเข้าไปรับชมของสื่อต่างชาตินะครับต่างก็ประณามว่ากัมพูชานั้นโจมตีไทยของเราก่อนไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวของออสเตรเลียสิงคโปร์อัลจาซีราและอีกหลายๆสื่อนะครับก็กล่าวหาว่าทางฝั่งของกัมพูชานั้นโจมตีไทยของเราก่อนแต่กัมพูชาก็ยังคงเสียงแข็งว่าไทยของเราโจมตีก่อนแม้เราจะมีภาพถ่ายดาวเทียมพวกเขาก็ยังกล่าวหาว่าเราโจมตีพวกเขาก่อนอยู่ดีนะฮะประเด็นปัญหาเรื่องนี้คงจะไม่จบลงระหว่าง2ประเทศแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับปัญหาของทั้งสองฝ่ายคงจะไปจบที่นานาชาติเราคงจะต้องหาเพื่อนเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับพวกเขาให้มากขึ้นนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับที่อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมก็คือตอนนี้เริ่มมีชาวไทยกลุ่มหนึ่งออกไปทำร้ายชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะฮะพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่ควรทำด้วยประการทั้งปวงนะครับนอกจากชาวกัมพูชาจะโดนทำร้ายแล้วยังมีชาวไทยใหญ่ชาวเขาบางคนที่พอชาวไทยของเราฟังสำเนียงแล้วมันไม่ชัดเหมือนคนไทยก็ไปทำร้ายเขาอย่าทำแบบนี้เลยนะครับแอดไม่อยากให้คนไทยของเราถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยเหตุผลความคับแค้นใจนะฮะถ้าเราแค้นเราก็ต้องไปช่วยทหารของเราไปช่วยคนที่อยู่ที่ชายแดนเก็บแรงแค้นเหล่านั้นเป็นพลังบวกแล้วไปช่วยพวกเขากันดีกว่าไปบริจาคโลหิตบริจาคสิ่งของหรือถ้าใครเอาตัวเองไปช่วยที่ชายแดนได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับแอดฝากประเด็นนี้เอาไว้ในใจของคุณผู้ชมทุกๆท่านถ้าเจอลูกหลานกำลังจะทำอะไรห่ามๆแบบนี้ก็ช่วยห้ามเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวที่แอดนำมาเสนอในวันนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ